และทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เราพยายามบอก จึงมีโอกาสจะตั้งรัฐบาล ตอนนี้เขาบอกขนาดก้าวไกลขนาดนี้นะตัดชุดรอแล้วนะ คนยังไม่มั่นใจเลยว่าก้าวไกลจะเข้าสู่ตำแหน่งหรือไม่ เพราะเพื่อไทยคุมเสียงในพรรคร่วมมากกว่าและมีโอกาสเอ็กกับคนข้างนอกมากกว่า
บอกว่าเหตุผลที่เพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลเนื่องจากตอนนี้มีหลายฝ่าย นะไม่ใช่เพื่อไทยนั่งลุ้นอย่างเดียวนะต้องการสกัดก้าวไกลสู่เส้นอำนาจถ้า
ครับ ถูก
สกัดก้าวไกลได้เนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยเท่านั้นที่รอส้มหล่น
ครับ
พรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีโอกาสขึ้นมาทันทีแต่ถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลเนี่ยก้าวไกลเอาพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยไหม ไม่เอาใช่ไหม
โอ้โหได้หมดเลยทีนี้
ไม่เอา ไม่เอา
แต่ถ้าก้าวไกลไม่มีใครเอา
แต่ถ้าแบบนี้ก็คือว่า เริ่มเปิดโอกาสไง
ถูก
เลยมีกระบวนมีหลายคน
ครับ
คอยเชียร์ให้ก้าวไกลล่วงนะ
ถูก
การเมืองปัจจุบันก้าวข้ามคุณทักษิณ
ก้าวข้ามไปเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้เขาบอกที่เขาทำมาอยู่เนี่ยคือสกัดก้าวไกลครับ
ครับ
เมื่อสกัดก้าวไกลถามว่าแล้วจะให้ใครไปสกัดล่ะคนที่จะสกัดได้และล้มได้ที่ทำให้เกมก้าวไกลเดินไม่ได้เพื่อไทยครับ
แน่นอนเมื่อกี้บอกแล้วว่าเนี่ยเปิดโอกาสให้พรรคอื่นร่วมรัฐบาลได้กรณีเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
ใช่ ใช่
อันที่สี่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลตั้งรัฐบาลเนี่ยเสียงสวได้มาง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าตอน
มีหลายคนให้คุณกิติศักดิ์ใช่ไหมบอกว่าไม่โหวตให้คุณพิธาแต่โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ คุณเข้าใจภาพไหมยัง
แบบนี้มีเยอะไหม
เพราะเขาก้าวข้ามทักษิณและแบบนี้มีเยอะกว่าครับ
ครับ
เพราะหนึ่ง นโยบายและการขับเคลื่อนไม่เป็นปฏิปักษ์กับฝั่งอนุรักษ์นิยม
นอกจากนั้นโอกาสของคุณพิธาที่จะมีความเสี่ยงเรื่องหุ้นนี้ยังไม่นั่นนะยังติดอยู่ในวิบากกรรมถ้าเกิดมีความเสี่ยงตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เพื่อไทยทันที
ครับ